สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะก็วันนี้กลับมาเจอกับเพจซ่อมโน้ตบุ๊กเชียงใหม่อีกตามเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเป็นเคสของโน้ตบุ๊ก Dell นะ Dell วันนี้มาอาการลูกค้าแจ้งบอกว่าเปิดเครื่องติดแต่ไม่มีภาพนะครับลูกค้าแจ้งว่าสันนิษฐานว่าการ์ดจอน่าจะเสียนะครับเพราะว่าอาการเริ่มแรกนั้นตอนเปิดเครื่องขึ้นมาที่แรกก็ใช้งานได้อยู่นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งลูกค้าบอกว่าอาการเริ่มมีอาการจอลายจอเพี้ยนและจอกระพริบ แล้วก็เครื่องอยู่ๆก็ดับไปเลยนะเปิดอีกทีมาไม่มีแล้วนะเปิดไม่ติดแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาดูอาการกันก่อนนะครับอาการที่ว่านี้คือเปิดไม่ติดเปิดยังไงหรือว่าเปิดติดแต่ไม่มีภาพเปิดยังไงนะครับสังเกตดูเนี่ยโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยจะมีไฟสถานะหน้าเครื่องเห็นไหมถ้าตรงซ้ายมือนะครับซ้ายมือของของจอตรงนี้นะตรงนี้นะฮะมันจะมีหลอดไฟตรงนี้อยู่นะฮะอันนี้ปุ่มซ้ายมือเป็นของ power นะครับอันที่สองก็จะเป็นปุ่มอ่า ฮาร์ดดิสก์สถานะการทำงานของฮาร์ดดิสก์นะครับอันที่สาม ก็จะเป็นอ่าชาร์จแบตนะครับอันที่สี่คือ Wi-Fi นะครับอันนี้เป็นของ Dell นะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวมาดูอาการนี้กันก่อนนะอาการนี้มันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมลองเสียบแบตให้ก่อน ไม่ใช่เสียบแบตเสียเสียบกับ power supply นะครับ ใช้แรงดันไฟอยู่ที่ยี่สิบโวลต์ นะ เสียบเข้าไปใช้มือเดียวเอื้อมมือเดียว มันก็จะ ทุลักทุเลสักนิดหนึ่งอะ ดูกระแส standby ของเขากระแส standby ของเขาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่หก ซึ่งกระแส standby ถือว่าปกติไม่กินเยอะเกินไปนะครับอ่ะลองเปิดเครื่องขึ้นมา กดเปิดเครื่องขึ้นมากระแสกินอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเก้า ไฟสถานะการเปิดเครื่องด้านซ้ายมือติด ตรงนี้นะครับมีหลอดไฟขึ้นมาแต่กระแสกินต่ำเกินไป พัดลมไม่มีการหมุนอ่ะเดี๋ยวขอแพลนกล้องไปดูใกล้ๆแล้วกัน อ่ะเห็นไหม ตรงนี้นะครับซ้ายมือหลอดไฟติดพัดลมไม่มีการหมุนอ่ะกดกดปิดเครื่องได้ไหมดูก่อนอ่ะ กดปิดเครื่อง อ่ะกดปิดเครื่องได้ไหมอ่ะทีนี้มาดูตรงหน้าสะพายด้วยนะ อ่ะ ปั๊บกดปิดเครื่องไม่ได้เครื่องเปิดเองอีกเห็นไหม กดกดปุ๊บกระแสตัดลง ปล่อยแล้วขึ้นกดตัดลงปล่อยแล้วขึ้นอ่าทีนี้ กระแสไม่ไปไหนเลยนะกระแสแบบนี้ คือระบบมันน่าจะขาดการทำงานนะครับ มันจะมีส่วนไหนส่วนหนึ่งช็อตอยู่หรืออาจจะเป็นที่วงจรระบบทำงานไม่ครบทางวงจรแบบนี้นะ แบบนี้เครื่องอาจจะไม่ได้ช็อตไฟสูงนะครับถ้าช็อตไฟสูง power supply มันจะตัดนะครับทีนี้มันจะช็อตไฟต่ำๆนะไฟต่ำๆมันช็อตเวลามันช็อตเนี่ยกระแสมันไม่สูงนะครับมันทำให้การใช้งานเครื่องเนี่ย มันเปิดติดแล้วมันไม่ครบวงจรทั้งหมดนะครับภาพมันเลยไม่ขึ้นนะทีนี้ วิธีการตรวจเช็ควิธีการหาตัวเสียทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราไปถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วก็ไปนั่งหาตัวเสียกันก่อนปะ ขอเวลาถอดหรือบอร์ดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะว่าที่มันมีปัญหานั้นมันมีปัญหากันตรงจุดไหนนะครับแต่เท่าที่สังเกตดูนะแกะเครื่องขึ้นมาเนี่ย ยังไม่ทันได้ ซ่อมอะไรเลยนะครับ จุดสังเกตจุดแรกเนี่ยที่ผมมองดูนะครับ ก็จะมีจุดคราบอ่าคราบออกไซด์บริเวณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมให้ดูนะครับ อ่ะ อ่าคราบตรงนี้เห็นไหมครับ คราบตรงเนี้ยมันจะเริ่มมีคราบออกไซด์อยู่ เห็นไหมครับ คราบออกไซด์ตรงบริเวณอ่าจุดตัวนี้คือเป็นจุด ground นะครับ ถ้าเกิดมันเริ่มเป็นตรงจุดเนี้ยมันจะเริ่มลามไปจุดอื่นบ้างนะครับ จุดอื่นเริ่มจะมีบ้างเนี่ย อย่างจุดเนี้ย จุดนี้ก็เริ่มจะมีเห็นไหม เนี่ยลายปริ้นลายปริ้นเริ่มมีรอยถลอกออกมานะครับ ลายปริ้นเริ่มมีรอยถลอกออกมาละนั่นเห็นไหม นี่นะครับ มันทำให้เกิดอ่าเวลาเครื่องมันมันใช้งานอยู่ดีๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าลายปริ้นมันมันโดนขูดหรือว่าโดนกัดเข้าไปแล้วก็ ลายปริ้นด้านใต้มันถูกกัดเยอะๆนะครับ การจ่ายไฟเนี่ยมันจะไม่ราบเรียบนะครับ มันทำให้เกิดการสะดุดหรือว่าการจ่ายไฟไม่สม่ำเสมอนะครับทำให้ระบบวงจรไฟมันทำงานไม่ได้ นะ ทีนี้ก็จะมาดูกันก่อนนะทำความสะอาดก่อนนะทำความสะอาดโดยใช้อะไร ใช้น้ำยาทำความสะอาดก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรจริง ๆ ก็ อ่าก็จะเป็นทินเนอร์นะครับทินเนอร์แต่ต้องผสมนะ นะแต่ใช้เพียวๆแล้วก็จะมีปัญหานะครับ นะ นี่นะอ่ะทำความสะอาดก่อนนะถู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 งี้ก็ได้อ่ะ นะอันนี้ผมใช้ ผมใช้ทินเนอร์ผสมนะครับนะผสมกับน้ำยานะครับ ก็มันจะลด ความเข้มข้นนะลงสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไปกัดลายวงจรหรือว่ากัด อ่าเขาเรียกว่าไงกัดสารเคลือบมันจะมีปัญหากันอีกนะครับอ่าบางทีก็ใช้พวกตระกูล ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับที่เป็นกระป๋องคล้ายๆโซแนกนะอันนั้นก็ดีนะครับ นะ โอเคอ่ะได้ละนะ ทีนี้ ทำความสะอาดขึ้นมาเราจะมองเห็นอะไรนะ รอยคราบที่มันอ่ารอยคราบตรงเนี้ยที่มัน มันเป็นรอยอยู่เนี่ยนะเห็นไหมรอยรอยขาดนิดๆหนึ่งเนี่ย ดูจากลักษณะแล้วนี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเยอะในจุดจุดนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูทั่วๆบอร์ดนะในส่วนของบอร์ดทั่วๆไปนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ ในวงจรนะในวงจรมันมีปัญหาตัวที่มันแตกมันไหม้มันเสียมีอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ดูดูแล้วนะก็ก็ไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเติมนะครับที่มันจะเสีย ที่จะบ่งบอกถึงอาการเสียได้นะครับ อ่ะ ก็จะมีที่เห็นเห็นอยู่ก็จะมีจุดนี้จุดเดียวอ่านะไอตัวที่มันมันมีนะ ส่วนฝั่งตรงตรงกันข้ามนะครับฝั่งตรงกันข้ามมีไหม ที่ลูกค้าชอบว่าการ์ดจอมีปัญหาอาการที่ลูกค้าแจ้งเข้ามาทีแรกเนี่ยการ์ดจอจะเริ่มลายๆนะครับมาดูตรงชิปการ์ดจอก็ไม่มีรอยแตกรอยไหม้นะครับ นะตรงบริเวณที่ไฟเลี้ยงของการ์ดจอไม่มีรอยแตกรอยไหม้นะครับ นะชิปเซ็ตก็ทำงานปกตินะครับ ก็ดูดูอยู่ก็ปกตินะครับอาจจะเป็นระบบไฟต่ำอย่างที่ผมว่าจริงๆนั่นแหละนะครับถ้าเกิดเป็นไฟสูงนะถ้าเป็นไฟสูงไฟชุดที่มันแจ็คเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับระบบมันจะตัดไปละนะพวก MOSFET ลายสูงไฟ B บวกไฟสิบเก้าโวลต์ไฟสูงๆแอมป์สูงๆอ่ะนะ คือระบบมันจะตัดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบพวกไฟต่ำๆพวกหนึ่งโวลต์บ้าง ศูนย์จุดห้า บ้าง ศูนย์จุดสาม บ้างไฟสามโวลต์อย่างเงี้ยถ้าเกิดมันกระแสไม่สูงนะครับมันจะไม่ตัดในระบบนะครับ อ่ะทีนี้ก็มาดูกันก่อนอ่ะมาวัดกันก่อนว่า ชุดไหนบ้างที่มันติดโอห์มต่ำบ้างติดโอห์มบ้างติดโหลดบ้างอ่ะมาดูดิ อย่างชุดนี้เท่าไหร่ สิบโอห์มกับปกติ มีค่าความต้านทานอยู่ อันนี้ก็ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ชุด สามจุดสาม โวลต์ สามจุดสาม โวลต์ ห้า โวลต์มั้งตัวนี้น่าจะน่าจะใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นชุด สามจุดสาม โวลต์กับ ห้า โวลต์นะครับตัวนี้มีประมาณสองร้อยโอห์มนะครับสองร้อยโอห์มถือว่าต่ำนะต่ำทั้งคู่เลยนะครับ นี่ต่ำทั้งคู่เลยนะครับนะถือว่าต่ำมากๆนะครับปกติสองตัวนี้น่าจะได้ค่าสูงกว่านี้นะครับ อ่ะ อันนี้สี่ร้อยกว่าโอห์มนะครับ ถามว่าอย่างเงี้ยมันช็อตไหมมันมันไม่ได้ช็อตที่ตัวของมันนะครับแต่ว่าลายไฟที่จ่ายให้มันเนี่ยมัน ต่ำต่ำมากๆนะครับต่ำมากๆนะถ้าอยากรู้ว่าไอ้สองตัวเนี่ยปกติมันเท่าไหร่นะให้ให้ไปย้อนดูคลิปผมเก่าๆนะผมจะบอกไปเลยว่า อ่ามันมันเท่าไหร่นะครับ ในคลิปเก่าๆผมผมบอกไว้ค่อนข้างเยอะนะว่าเออจุดนี้จุดนี้ค่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ บางตัวก็วัดไม่ขึ้นนะบางตัวก็วัดขึ้นนะครับ เนี่ยอันนี้สิบโอห์มนะ วัดขั้วบวกตรงนี้ก็ได้อะ ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะ สี่โอห์มนะครับ วัด C ตรง ซี พี ยู สิเท่าไหร่นะยังมีอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่นะ ทำบุญมาเยอะนะ ซี พี ยู ทำบุญมาเยอะนะครับ ชุดนี้มาอยู่นะก็ สองตัวนะที่มันจะทำงานประสานกันในระหว่างการเปิดเครื่องนะครับก็จะเป็นชิปเซตตัวนี้หนึ่งตัวนะแล้วก็จะเป็น ไอ โอ controller ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะทำงานควบคู่กันไปนะครับ ก็มาดูวัดถ้าเกิดมาดู C บริเวณใกล้ๆเขาเนี่ย ก็ปกตินะครับนะ อืมมีค่าปกตินะครับ เนี่ยค่าปกติดีนะ C มันก็ไม่มีอาการที่ว่าไฟชุดนี้จะโหลดนะครับไฟมันก็ไม่โหลดชุดนี้นะ นะแต่ไฟมันจะโหลดชุดนี้สักนิดนึงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ค่าโอห์มขึ้นมาเลยยัง เนี่ยยังยังยังต่ำๆอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยต่ำๆอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม ยังต่ำอยู่เลยนะต่ำอยู่เลยนะครับ ทีนี้มันน่าจะมีไฟสัก สักตัวแหละที่มันมีปัญหาอยู่นะ ที่มันอมไฟอมกระแสไฟอยู่หรือว่าไฟมันจะโหลดต่ำๆอยู่นะ นะครับน่าจะมีสักตัวแหละ อาการแบบนี้คือมันมันไม่ได้ช็อตนะครับนะ อาการแบบนี้มันไม่ได้ไม่เรียกว่าเป็นการช็อตนะครับมันน่าจะเป็นการอ่า รั่วมากกว่า นะมันน่าจะรั่วมากกว่านะครับเหมือนสายยางรั่วน่ะคือไฟมันปลายปลายทางมันไม่ถึงอ่ะ นะครับ เหมือน ไฟมันรั่วระหว่างทางนะครับ ระบบมันก็เลย protect นะทำงานไม่ได้นะครับ เหมือนเหมือนเราฉีดน้ำรดน้ำต้นไม้อะนะไปไปทางมันไม่แรงนะครับ มันรั่วระหว่างทางนะ เพราะฉะนั้นระบบไฟในโน้ตบุ๊กเนี่ยมันมันค่อนข้าง ละเอียดนะครับ เวลามัน ทำงานไม่ครบวงจรนะครับ มันทำงานได้อะแต่มันมันไม่ขึ้นภาพนะ อ่ะลองวัดเป็นอ่าไดโอดดีกว่านะไดโอดไวกว่าเยอะเลยนะครับ มีเสียงด้วยติ๊ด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 อย่างเงี้ยถ้ามันช็อตก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า อย่างเงี้ยก็จะวัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับวัดวัดในบอร์ดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ติดเดี๋ยวหาย หายไหม อ่ะจับไปย่านโอห์มดูสิเท่าไหร่ สองจุดเจ็ด อันนี้ก็ อ่ะไปวัดย่านโวลต์เฉยเลย เทียบกาวดูสิ นี่ขากาว นี่ขาซอสขาซอสน่าจะลงกาวนะ น่าจะเป็นขาซอสตัวนี้เป็น Q อะไร Q Q ยี่สิบสี่ คิว แซด สี่ คิว แซด สี่ นี่น่าจะเป็นอ่า คิว แซด สี่ ตรงนี้ อ่ะ คิว แซด สี่ ตรงนี้น่าจะเป็นในตัวของ MOSFET นะจะมีขา gate ขา drain ขาซอสนะครับ ลองดูขา gate กับขาซอสดิ gate กับซอสก็ปกตินะ drain กับซอสล่ะ มันก็ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างก็ก็ปกตินะครับ อืม นะอาการอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ตัวช็อต นะมันหายากนิดนึงนะครับ นะอาการอย่างเงี้ยมันจะหายากสักนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้ช็อตโดยตรงถ้าเกิดมันช็อตโดยตรงเนี่ย เราตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านไดโอดอย่างเงี้ยสมมติมันช็อตนะครับ เราจะวัดวัดฝั่งเดียวกันอย่างเงี้ยมันจะดังตีดอย่างเงี้ยถ้าเกิดถ้าเกิดมันถึงกันอย่างเงี้ยมันจะดังตีดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสมมุติว่าฝั่งนี้มันช็อตนะสมมตินะอันนี้สมมุตินะครับ ถ้าเกิดลายนี้กับลายนี้มันช็อตกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันก็จะช็อตกันอย่างนี้ไปเลยนะครับแต่อันนี้มันไม่ได้เป็นการช็อตในตัวนะครับมันเป็นการช็อตภายใน ไอ ซี หรือว่าช็อตใน MOSFET หรือว่าช็อตในพวกทรานซิสเตอร์เล็กๆเกิดรอยรั่วเล็กๆทำให้ไฟมันไม่ผ่าน ทีนี้งานแบบนี้งานยาก นะครับงานยากมากๆที่จะ หาตัวเสียนะว่า หายังไงนะครับ ทีนี้ต้องใช้ไฟล่ะอ่าใช้ไฟใช้ไฟยังไงใช้ไฟกระตุ้นเหรอไม่ใช่นะครับใช้ไฟในการปล่อยเข้าไปนะฮะปล่อยเข้าไปแล้วทำยังไงต่ออ่าใช้ไฟแล้วก็ไปวัดไฟทีนี้ ไฟตัวไหนมันมาบ้างไม่มาบ้างนะ ไฟตัวไหนมันหายไปนะครับทีนี้อ่ะอันนี้ผมปล่อยไฟเข้าไปแล้วนะสังเกตหลอดไฟตรงนี้ติดแล้วนะ ติดแล้วพัดลมหมุนแล้วนะหยุดไปแล้วพัดลมหยุดไปแล้วนะ มันหมุนแป๊บนึงแล้วมันหยุดนะอ่ะทีนี้ก็มาลองดูกันก่อนว่าไฟชุดไหนบ้างที่มันไม่ทำงานอ่ะตั้งไฟไปที่ ดี ซี นะ อ่ะจับดูสิ อ่ะมาดูสิ ซี พี ยู กินไฟไหมอ่ะ หนึ่งจุดสี่ อ่ะ ซี พี ยู มาแล้วนะครับ BIOS BIOS สามจุดสาม มาแล้วนะครับ ชุดนี้มาหมดแล้วนะ อ่านี่ ศูนย์จุดแปด นะอันนี้ของอะไรการ์ดจอ นะ อ่าชุดนี้ยังไม่ออก ชุดนี้ยังไม่มาเลี้ยงนะครับนะชุดนี้ยังไม่มาเลี้ยงนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยไปไล่กันต่อนะแป๊บหนึ่งพอดีของมาส่งนะครับ อ่ะมาเริ่มกันต่อนะครับพอดีเมื่อกี้ อ่าเขามาส่งของแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเปิดเครื่องใหม่นะเปิดเครื่องใหม่นะครับ เปิดเครื่องใหม่ปุ๊บอ่าพัดลมหมุนนะครับพัดลมหมุนแล้วก็ อ่าไฟสถานะตรงนี้ขึ้นแล้วนะครับนะ ไฟขึ้นแล้วพัดลมหยุดหมุนแล้วนะครับมันจะหมุนขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วมันจะหยุดหมุนไปนะครับพัดลมเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ก็มาเช็คดูไฟก่อนนะ ไฟ ยู เอส บี มาเลี้ยงบ้างไหมอ่า ว่าต้องโคดลวดนี่ก็ได้อ่ะ ไม่มีเงียบกริบเงียบกริบนะครับนะ ทีนี้ไฟมันไฟมันเหมือนจะมาไม่ไม่ครบวงจรนะดูดูท่าละไฟบางตัวมันก็ไม่จ่าย ไฟบางตัวมันก็ไม่มานะครับ น่าจะไฟมันหลุดหลุดสักวงจรเนี่ยไม่รู้จะเป็นหลุดวงจรไหนนะฮะ เนี่ยเออ BIOS ไม่ใช่ BIOS สิ ยู เอส บี มาแล้วนะ ห้าโวลต์มาแล้วนะ ชุดนี้มาแล้วชุดนี้มาแล้วจะไปโหลดวงจรชุดไหนต่อการ์ดจอหรือเปล่านะครับการ์ดจอมันไม่แสดงผลหรือเปล่า คงจะเป็นรั่วๆแหละนะเดี๋ยวหาตัวรั่วก่อนนะตัวรั่วมันหาไม่เจอมันหาไม่รู้เจอตัวไหนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดเจอเดี๋ยวจะลองไปเปลี่ยนอุปกรณ์ให้ดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะนะครับก็ มาถึงจุดที่น่าจะมีปัญหา นะครับจุดที่น่าจะมีปัญหาสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับก็คือ อ่าเช็คไฟตัวนี้ละนะครับเช็คไฟฝั่งเนี้ยปกติฝั่งเนี้ยมันจะมีไฟข้ามมานะครับปกติไฟ สามจุดสาม โวลต์มันจะมารอฝั่งนี้ นะครับแต่ว่าตอนเสียบปลั๊กเนี่ยไฟมันจะวิ่งทะลุจากฝั่งเนี้ยมันจะร่วมมาฝั่งนี้ นะครับวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม โวลต์เหมือนกันเอาวิ่งมาเท่ากันเลยเป๊ะเลยนะครับทั้งๆที่ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ นะมันจะมาเป็นบางครั้งบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าไฟฝั่งนี้มาอยู่ สามจุดสาม โวลต์ฝั่งนี้ยังไม่ออกนะต้องเปิดเครื่องก่อนตัวนี้ถึงจะสั่งงานขาเกตให้กับตัวนี้ ตัวนี้ถึงจะสั่งงานจ่าย สามจุดสาม โวลต์ออกไป นะครับนะ แต่ตัวนี้ยังไม่ทันได้ทำงานเลยนะครับไอตัวเนี้ยไฟมันวิ่งมาก่อนละไฟมันวิ่งมารอนะครับมันทำให้เครื่องเปิด ติดแล้วมีปัญหาคือไฟมันโหลดนะครับไฟมันโหลดมัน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 รั่วมันข้ามไปปุ๊บเนี่ย เวลาไปปุ๊บมันมันไปแต่แรงดันแต่กระแสมันไปไม่ได้นะครับ จาก สามจุดสาม โวลต์กด on ปุ๊บไฟชุดนี้เหลือประมาณหนึ่งโวลต์กว่าๆนะแทนที่จะเป็น สามจุดสาม เหลือหนึ่งโวลต์กว่าๆนะทีแรกปุ๊บจาก สามจุดสาม ตรงนี้มันวิ่งไป สามจุดสาม โวลต์มารอตรงนี้ละ เปิดเครื่องปุ๊บ on ไฟ สามจุดสาม ส่วนเนี้ย ดันตกลงมานะเหลือแค่โวลต์กว่าๆนะครับมันทำให้ไฟมันมีปัญหาในวงจรนะครับทำงานไม่ครบลูปนะเดี๋ยวจะลองมาเปลี่ยนก่อนนะ ก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับแล้วก็จะลองเปลี่ยนตัว phase drive มันด้วยนะสองตัวเลยนะครับที่จริงกับตัวนี้เนี่ยน่าจะมีปัญหาตัวนี้ตัวเดียวแหละ นะแต่ก็ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนตัว Q อ่า คิว แซด สี่ ไปด้วย นะครับ คิว แซด สาม กับ คิว แซด สี่ นะมันเป็นตัวไดกันนะครับ ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันดูนะครับ มาได้นะครับก็เดี๋ยวมาถอดกันดูนะครับ ลองเปลี่ยนกันดูก่อนนะ คิดว่าน่าจะใช่ตัวเขาแล้วแหละที่มีปัญหานะครับก็ ละเลงฟลักไปก่อนนะ ใส่ฟลักลงไปก่อนนะครับ นี่นะ อ่ะใส่ฟลักเรียบร้อยก็บรรเลงเลยนะครับบรรเลงเลย อ่ะตัวใหม่วางไว้ใกล้ๆนี่แหละอ่ะเดี๋ยวจะได้วางใกล้ๆกันนะ อ่ะเรียบร้อยนะครับนะ เดี๋ยวไปลองดูนะครับคิดว่าสองตัวนี่แหละที่มันมีปัญหาอยู่นะครับนะ มาด้วยกันเป็นคู่ก็เปลี่ยนแพ็คคู่ไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอบอร์ดเขาเย็นเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวลองไป test กันดูนะครับ อ่ะนะครับก็เดี๋ยว เปลี่ยนเสร็จแล้วนะก็นำมาทดสอบกันดูนะครับ ก็เตรียมฝา body ขึ้นมาแล้วอ่ะเอาฝา body ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาบอร์ดวางลงไปนะ เดี๋ยวลองมา test กันดูก่อนนะว่ามันจะขึ้นภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอันนี้เอาแค่ หลักการสันนิษฐานคร่าวๆนะเพราะว่าเห็นไฟมันวิ่งวิ่งไปแล้วก็ มัน drop ลงต่ำๆนะ ไปสามนะเอาไปเอามาเหลือแค่โวลต์กว่าๆนะครับ อ่ะเสียบสายเข้าไปก่อนนะ เสียบยากนิดนึงตรงนี้เรามองมองไม่เห็นนะค่อยๆ สายนี่เสียบเสียบค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งนะ อ่ะ อ่ะโอเคเข้าไปละนะครับเรียบร้อยละนะ ทีนี้สายอย่างอื่นไม่ต้องเสียบนะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้ปลั๊กอยู่ตรงนี้ อ่ะลองดูหน้า supply สิเป็นยังไงบ้าง อ่ะเสียบปลั๊กเข้าไปก่อน เสียบปลั๊กเข้าไปก่อนกระแส standby อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่หก นะครับ เปิดเครื่อง on ดูอ่ะกด on กระแสวิ่งไป ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด อ้าวภาพมาแล้วนะครับนะโลโก้ขึ้นมาแล้วนะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับวัดไฟ ลองดูซิไฟชุดนี้มันจะหายหรือเปล่านะครับจากที่มันมาสามโวลต์นะครับ ปกติมันต้องไม่หายนะถ้ามันหายไฟมันจะไม่ครบทันทีนะครับ อ่าตั้งนี้ดูนะครับ อ่า ตั้งมิเตอร์นะไปที่ย่าน ดี ซี โวลต์นะครับเป็นกระแสตรงนะครับ อ่า จำกาไว้นะครับมาจำขาฝั่งนี้ดู เนี่ยสามโวลต์ต้องมานะครับสามโวลต์มาแล้วนะครับฝั่งนี้ก็เป็นสามโวลต์เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมฝั่งเนี้ยสามโวลต์มันมาอยู่แล้วนะแต่ฝั่งเนี้ยเวลา on เครื่องน่ะมันจะตกเหลือแค่โวลต์กว่าๆเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็มาสามโวลต์ครบแล้วนะครับทำงานได้แล้วนะครับที่มันทำงานไม่ครบวงจรเพราะว่าไฟฝั่งเนี้ย มันถูกโหลดอยู่นะครับ เนี่ยเหมือนกับว่าไฟมันมันข้ามมาไม่พอ เนี่ยจากที่แรกเหลือสามโวลต์มีสามโวลต์เนี่ย drop ลงไปเหลือแค่โวลต์กว่าๆที่แรก ประมาณสัก หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปด ประมาณเนี้ย นะมันทำให้ระบบไฟมันมีปัญหานะครับนะโอเคเรียบร้อยสำหรับเครื่องนี้นะเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ทำการประกอบเครื่อง test เครื่องให้กับลูกค้าไปนะครับปิดงานไปอีกหนึ่งเคสสำหรับโน้ตบุ๊ก Dell วันนี้นะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อม ประกอบเครื่องส่งคืนให้กับลูกค้านะจบอีกหนึ่งงานโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ